ประเทศไทยของเรานั้นมีวัดวาอารามมากมายเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะภาคอีสานนั้นขึ้นชื่อเรื่องดินแดนแห่งพระพุทธศาสนา ที่นี่จะมีวัดที่สวยงามและศักดิ์สิทธิ์มากมาย แน่นอนว่าแต่ละวัดนั้นล้วนมีความสำคัญ และเป็นแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนที่นี่ การที่เราจะจัดอันดับว่าวัดไหนสวยงามนั้นยากยิ่งหนัก วันนี้ทางแอดได้คัดเลือก 10 อันดับ วัดที่สวยงามและน่าสนใจในภาคอีสานมาฝากกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปวิดีโอฝากทุกท่านกดไลค์และกดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ เอาละเรามาเริ่มรับชมคลิปกันเลยนะครับ 10. วัดประชาคมวนารามหรือวัดป่ากุงจังหวัดร้อยเอ็ด หลายท่านคงจะรู้จักบุโรพุทโธของประเทศอินโดนีเซียใช่ไหมครับ และรู้ไหมครับว่าที่ร้อยเอ็ดบ้านเรานั้น ก็มีวัดประชาคมวนารามหรือวัดป่ากุง ที่เป็นแบบจำลองมาจากบุโรพุทโธด้วยเหมือนกัน ความสวยงามนั้นเรียกได้ว่ามีความใกล้เคียงสุดๆเลยทีเดียว จุดเด่นที่วัดนี้มีก็คือมหาเจดีย์ทราย ซึ่งจะมีทั้งหมด 7 ชั้นด้วยกัน ชั้นที่ 1 ก็จะเป็นภาพแกะสลักหินทรายเหลืองนูนต่ำที่มีเรื่องราวของพระชาติสุดท้าย ที่พระโพธิสัตว์ทรงบำเพ็ญทานบารมี ชั้นที่ 2 และ 3 นั้น จะเป็นภาพแกะสลักหินทรายเหลืองนูนต่ำเหมือนกัน แต่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติของพระพุทธเจ้า ชั้นที่ 4 ก็จะเป็นภาพแกะสลักหินทรายเหลืองนูนต่ำที่เป็นรูปชัยมงคลคาถา ส่วนชั้นที่ 5 ผนังทรงกลมฐานรององค์เจดีย์จะเป็นภาพสังเวชนียสถาน 4 คือ ประสูติ ตรัสรู้ ปฐมเทศนาและปรินิพพานครับ ส่วนชั้นที่ 6 นั้นเป็นองค์เจดีย์ราย 8 องค์ และองค์เจดีย์ประธาน 1 องค์ ส่วนชั้นที่ 7 จะมียอดเจดีย์ทองคำน้ำหนักถึง 101 บาทเลยทีเดียว และภายในองค์เจดีย์ยังเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศอินเดีย เพื่อให้พุทธศาสนิกชน และนักท่องเที่ยวได้กราบไหว้บูชากันอีกด้วยครับ 9. วัดเขาพระอังคารจังหวัดบุรีรัมย์ วัดเขาพระอังคารตั้งอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ โดยไม่ห่างไกลจากเขาพนมรุ้งมากนัก ตัววัดตั้งอยู่บนยอดเขาพระอังคาร ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว จุดเด่นก็คือบริเวณรอบๆพระอุโบสถ มีพระพุทธรูปปางมารวิชัยจำนวน 108 องค์ ตั้งรายล้อมรอบอุโบสถไว้ อีกทั้งยังมีใบเสมาหินทรายสลักภาพบุคคล สถูป ดอกบัวและธรรมจักรสมัยทวารวดี 8 คู่ โดยตั้งไว้รอบๆพระอุโบสถ ในวิหารหลังหนึ่งด้านข้างพระอุโบสถ เป็นที่ประดิษฐานพระคันธารราช และรอยพระพุทธบาทจำลองอีกด้วย 8. วัดโพชัยจังหวัดหนองคาย วัดโพชัยเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญสังกัดนิกายมหานิกาย ตั้งอยู่ที่ถนนประจักษ์ศิลปาคม ตำบลในเมืองอำเภอเมืองหนองคายจังหวัดหนองคาย นับว่าเป็นวัดที่เก่าแก่ และยังเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระไสย พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวหนองคาย ที่เป็นที่เลื่องลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อพระไสยจัดสร้างขึ้นโดยพระราชธิดา สมเด็จพระชัยเชษฐาธิราช กษัตริย์แห่งล้านนาทั้งสามพระองค์ คือพระสุข พระเสริมและพระไสย ส่วนพระสุขนั้นได้จมลงที่แม่น้ำโขงขณะอัญเชิญลงมายังกรุงเทพมหานคร บริเวณที่พระสุขจมลงชาวบ้านเรียกว่าเวินพระสุข ยังปรากฏมาจนถึงปัจจุบันนี้ ส่วนพระเสริมนั้นได้อัญเชิญลงมายังกรุงเทพ ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่วัดปทุมวนาราม ส่วนหลวงพ่อพระไสยนั้นเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดโพชัยแห่งนี้ ซึ่งทุกปีจะมีการแห่หลวงพ่อพระไสยซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองเนื่องในเทศกาลปีใหม่ไทยหรือสงกรานต์นั่นเอง 7. วัดภูทอกจังหวัดบึงกาฬ วัดภูทอกหรือวัดเจติยาคีรีวิหารจังหวัดบึงกาฬ ทอกในภาษาอีสานนั้นแปลว่าภูเขาโดดเดี่ยว ที่นี่จะมีภูเขาอยู่สองลูกด้วยกันคือ ภูทอกใหญ่และภูทอกน้อย ส่วนที่สามารถชมได้คือภูทอกน้อย ส่วนภูทอกใหญ่จะอยู่ห่างออกไปและยังไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชม จุดเด่นของวัดภูทอกคือสะพานไม้และบันไดรอบๆภูทอก ที่จะใช้แค่เพียงบันได วนไปมาแบบ 360 องศาเลยทีเดียว มีทั้งหมดกว่า 7 ชั้น ใช้เวลาสร้างนานกว่า 5 ปี โดยบันไดแต่ละชั้นจะแตกต่างกันไป จากชั้นที่ 3 ถึงชั้นที่ 6 จะสามารถเดินเวียนรอบได้ ส่วนชั้นที่ 5 ถึงชั้นที่ 7 จะจัดให้เป็นแดนสวรรค์ที่ต้องสำรวมระวังกายวาจา หรือสวดมนต์ไปด้วย ซึ่งเชื่อกันว่าจะได้บุญมหากุศลนั่นเอง 6. วัดป่าภูหายหลงจังหวัดนครราชสีมา วัดป่าภูหายหลง สวรรค์บนดินของปากช่อง สร้างอยู่บนเขาสูง รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ โดยด้านบนสุดจะเป็นที่ตั้งของพระอุโบสถ ที่มีสถาปัตยกรรมงดงาม และมีพระประธานประดิษฐานอยู่ภายใน บริเวณด้านนอกจะประดิษฐานพระพุทธรูปต่างๆ ล้อมด้วยพระอุโบสถ และบริเวณด้านบนยังมีลานที่สามารถชมวิวเมืองได้แบบ 360 องศาเลยทีเดียว ส่วนบรรยากาศนั้นร่มรื่นมากๆ เพราะมีลมเย็นๆพัดตลอดเวลา ซึ่งถือได้ว่าถ้าใครมาปากช่องแล้ว อย่าลืมแวะมานมัสการกราบไหว้พระที่วัดป่าภูหายหลงกันนะครับ เพราะถือเป็นสถานที่ห้ามพลาดอีกสถานที่หนึ่งของปากช่อง 5. วัดหนองแวงจังหวัดขอนแก่น วัดหนองแวง เดิมชื่อวัดเหนือ วัดตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2332 พร้อมกับวัดกลางและวัดธาตุ สร้างโดยท้าวเพียเมืองแพน เจ้าเมืองคนแรกณบ้านบึงบอนหรือบึงแก่นนครนั่นเอง ต่อมาปีพุทธศักราช 2354 เจ้าจามบุตร เจ้าเมืองคนที่สองได้ย้ายเมืองไปอยู่บ้านดอนพันชาติ เขตเมืองมหาสารคาม บ้านบึงบอนจึงกลายเป็นเมืองเก่า วัดจึงมีนามว่า วัดหนองแวงเมืองเก่า ที่นี่จะมีพระมหาธาตุแก่นนครเจดีย์ศรีไตรมโลกธาตุที่งดงาม เป็นพระธาตุ9ชั้น ทรงสี่เหลี่ยมกว้างด้านละ 50 เมตร เรือนยอดทรงเจดีย์โดยจำลองแบบมาจากพระธาตุขามแก่น ซึ่งวัดหนองแวงแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งวัดที่พลาดไม่ได้นะครับ ถ้ามาที่ขอนแก่น เพราะว่าวัดมีความสวยงามเก่าแก่ และเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของขอนแก่นอีกที่หนึ่งเลยทีเดียว 4. วัดสิรินธรวรารามภูพร้าว จังหวัดอุบลราชธานี วัดสิรินธรวรารามภูพร้าว หรือที่ชาวบ้านนิยมเรียกกันว่า วัดภูพร้าว บางก็เรียกว่าวัดเรืองแสง ตามลักษณะของพระอุโบสถ โดยจุดเด่นของวัดคือพระอุโบสถ ที่ผนังภายนอกมีงานพุทธศิลป์ รูปต้นกัลปพฤกษ์เรืองแสง ออกแบบโดยคุณากร ปริญญาบุญโน โดยตัวพระอุโบสถมีต้นแบบมาจากวัดเชียงทอง ประเทศลาว เสาแต่ละต้นลงลวดลายด้วยมือ โดยรอบนอกเป็นลายดอกบัว และสัตว์ทั้งหลายตามคติบัวสี่เหล่า ทางเข้าเป็นต้นสาละ ต้นมะขามป้อม ต้นสมอ และด้านในสุดเป็นต้นโพ โดยเบื้องหลังพระประธานในพระอุโบสถนั้น จะแกะสลักไม้เป็นต้นโพ วัดนี้ถือได้ว่าถ้าใครอยากจะชมบรรยากาศและถ่ายรูปสวยๆ ให้มาหลังจากพระอาทิตย์ตกดินนะครับ เพราะว่าบรรยากาศที่ถ่ายรูปนั้นจะได้เรืองแสงสะท้อนที่สวยงาม ได้บรรยากาศที่น่าดึงดูดใจเป็นอย่างยิ่งสำหรับวัดภูพร้าวแห่งนี้นะครับ 3. วัดป่าภูก้อนจังหวัดอุดรธานี วัดป่าภูก้อน ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่านายูงและป่าน้ำโสม ท้องที่บ้านนาคำ ตำบลบ้านกอง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี อันเป็นรอยต่อแผ่นดิน 3 จังหวัดคือ จังหวัดอุดรธานี จังหวัดเลยและจังหวัดหนองคาย กำเนิดขึ้นจากดำริชอบของพุทธบริษัทสี่ผู้ตระหนักถึงคุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ และป่าต้นน้ำลำธารซึ่งกำลังถูกทำลาย โดยในปีพุทธศักราช 2527 พระเดชพระคุณหลวงปู่ฟั่นอาจารโร ได้เมตตา ปรากฏในทิพยนิมิต ถือได้ว่าเป็นวัดที่มีความเงียบสงบ เหมาะสำหรับใครที่ต้องการหาที่เจริญภาวนาและนั่งสมาธิ 2. วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารจังหวัดสกลนคร วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร เป็นวัดที่ประดิษฐานพระธาตุเชิงชุม ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวสกลนครและจังหวัดใกล้เคียง โดยพระธาตุเชิงชุมนั้นตั้งหันหน้าไปทางหนองหานที่อยู่ทางทิศตะวันออก เป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูนทรงสี่เหลี่ยมสูง 24 เมตรเศษ ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยม ส่วนบนเป็นทรงบัวเหลี่ยม ไม่มีลวดลายประดับ ที่ฐานเจดีย์มีซุ้มประตูทั้ง4ด้าน ยอดฉัตรทองคำเหนือองค์พระธาตุเชิงชุม ทำด้วยทองคำบริสุทธิ์ มีน้ำหนักถึง 247 บาท องค์พระธาตุเชิงชุมในปัจจุบัน ถือได้ว่าเป็นศิลปะล้านช้าง และ 1. วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารจังหวัดนครพนม วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ถือได้ว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดนครพนม และพุทธศาสนิกชนทั่วทั้งประเทศ รวมทั้งประเทศเพื่อนบ้าน ที่วัดแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานพระธาตุพนมที่ศักดิ์สิทธิ์ และเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมือง มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมเป็นอย่างยิ่ง ถ้าใครมีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดนครพนม อย่าลืมแวะมากราบนมัสการพระธาตุพนมนะครับ เพราะพระธาตุพนมได้ชื่อว่าเป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียว และนี่ก็คือ 10 อันดับวัดที่สวยงามและน่าสนใจในภาคอีสาน ที่ทางแอดได้รวบรวมมาฝากทุกท่านในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกนิดนึงว่า วัดทุกวัดล้วนแต่มีความสวยงามและศักดิ์สิทธิ์ การที่จะเลือกว่าวัดไหนสวยงามที่สุด ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ไม่สามารถที่จะกระทำได้นะครับ และ 10 อันดับในที่จัดในครั้งนี้ ทางแอดได้เลือกจากความชอบส่วนตัว เพื่อที่จะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมว่า วัดต่างๆ มีความน่าสนใจอย่างไร หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากวิกิพีเดีย และขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ฝากทุกท่านกดไลค์และกดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ